สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทดลองใช้แผ่น ยู เอส บี Boot Disk สำหรับเครื่อง PlayStation ทู ทุกรุ่นที่อ่านแผ่นไลท์ได้ และแปลงเครื่องเล่นแผ่นก๊อปแล้ว แผ่นนี้ใช้เพื่อจะได้เล่นเกมผ่าน ยู เอส บี สำหรับเกมของ Play สอง โดยไม่ต้องใช้เมมในการบูตเครื่อง หรือใครที่มีปัญหาใช้รุ่น เก้า แล้วเล่น ยู เอส บี เมมบูตไม่ได้ ก็ใช้แผ่นนี้แทนได้ครับ มาลองกันเลยครับ เครื่องที่นำมาใช้ทดลองเป็นรุ่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน ที่แปลงเล่นแผ่นก๊อปแล้ว และสามารถอ่านแผ่นไหลได้ปกติ ทดลองใส่แผ่น ดี วี ดี ยู เอส บี Boot Disc เข้าไป ในคลิปนี้ผมจะตัดบางช่วงที่ต้องรอเวลาในการโหลดออก เพื่อให้คลิปไม่ยาวจนเกินไปนะครับ จะบูตเข้าโปรแกรม โอ พี แอล แต่เนื่องจากเราไม่ได้เสียบ ยู เอส บี ที่ลงเกม Play สอง ไว้ ก็จะเข้ามาที่หน้าเมนูการตั้งค่าแทน ทดลองนำ ยู เอส บี ที่ลงเกม Play สอง ไว้ มาเสียบดู แล้วรีเซ็ตใหม่ เครื่องจะทำการบูตจากแผ่นเข้าหน้าจอโปรแกรม โอ พี แอล และเข้าหน้าจอเมนูเลือกเล่นเกม ตัวหน้าจอเมนูเลือกเกมของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ ยู เอส บี ที่ซื้อมาว่าจะลงหน้าจอเมนูแบบไหนไว้ มาทดลองเลือกเกมเล่นดูนะครับว่าเล่นได้ไหม เข้าเล่นตัวเกมได้ปกติ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนเกม ก็ใช้วิธีกดรีเซ็ตเครื่องใหม่ เข้าหน้าเมนูใหม่ แล้วก็เลือกเกมตามที่ต้องการได้เลยวิธีการใช้งานแผ่น ดี วี ดี ยู เอส บี Boot Disc ก็ประมาณนี้ครับ เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีเมมบูต เข้าโปรแกรม โอ พี แอล เพื่อไปเล่น ยู เอส บี คลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ สนใจแผ่น ดี วี ดี ยู เอส บี Boot Disc ก็ตามไปซื้อได้ในช่องทางการติดต่อในช่องรายละเอียดได้เลยครับ สวัสดีครับ